สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ วี เจ Natty นะคะ ในรายการ Modess Update Trend ค่ะ วันนี้นะคะ Natty ก็จะพาเพื่อนเนี่ยมาอิ่มแบบชุดใหญ่ด้วยอาหารบุฟเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ แต่ว่าจะมีความพิเศษยังไงเนี่ยเราเข้าไปหาคำตอบกับร้านนี้ค่ะ Hajime Robot Restaurant ค่ะ มาเลย ที่นี่นะคะเขานำเอาเจ้าหุ่นยนต์อัจฉริยะสุดเท่มาทำเก๋คอยจัดเตรียมอาหารให้กับลูกค้าค่ะ และก็เสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าโดยใช้ระบบสั่งการด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งหมด โอ้โห ไอเดียล้ำขนาดนี้ไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นแล้วล่ะค่ะ อุ้ยตอนนี้ท้องของนัตตี้นะคะ ก็เริ่มรวนซะแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องไปสั่งอะไรกินกันเลย แต่ว่าถ้าจะสั่งอาหารของที่นี่นะคะ จะต้องสั่งอาหารผ่านหน้าจอระบบคอมพิวเตอร์ ด้วยระบบทัชสกรีนแบบนี้ค่ะ ระหว่างที่เรากำลังรออาหารนะคะนัตตี้ก็จะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้จักกับหุ่นยนต์ทั้งสองตัวค่ะ ตัวแรกนะคะชื่อว่าโชไรค่ะ โชไรภาษาญี่ปุ่นนะคะ แปลว่าอนาคตค่ะ ส่วนตัวที่สองเนี่ยชื่อว่าชัยโยค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขแง่หุ่นยนต์ทั้งสองตัวนะคะก็จะแปลงร่างเป็นซานตาคลอสค่ะ ว่าแต่ตัวไหนเนี่ยจะมาเสิร์ฟนัตตี้เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันค่ะ มาแล้วค่ะ เอ้ยน่ารักหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะ ชื่อว่าโชไรค่ะน่ารักไหมคะ บ๊ายบาย และนี่นะคะก็คืออาหารบางส่วนที่เขาได้นำมาเสิร์ฟกับนัตตี้แล้วค่ะ แต่ไฮไลท์เด็ดอยู่ที่นี่ค่ะ นั่นก็คือเนื้อสันคอและก็หมูดำค่ะ ซึ่งนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ อ้ายไม่ไหวแล้วค่ะ อยากกินมากๆ พี่ตาไดกิมาสจะกินแล้วนะคะ นอกจากโชไรนะคะ กับชัยโยจะเสิร์ฟอาหารแล้วเนี่ย ถ้าเวลาที่พวกเขาว่างนะคะ พวกเขาก็จะออกมาเต้นกันแน่ แต่ว่าสเต็ปจะเป๊ะขนาดไหนท่าจะแม่นขนาดไหนไปดูกันค่ะ มื้อนี้นะคะก็ถือว่าเป็นมื้อที่โอ้ยชิมากๆเลยล่ะค่ะ อร่อยมากๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะทานของอร่อยๆ แล้วก็เก๋ไม่เหมือนใครแบบนี้ก็แวะมาที่นี่ได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ แต่สำหรับคนไหนนะคะ ที่กำลังไดเอทหุ่นตัวเองอยู่นะติ๊กก็มีทิปส์ดีๆมาบอกในช่วงนี้ค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
เพื่อนๆเคยสังเกตไหมคะว่าทุกครั้งที่เป็นทานอาหารจีนเนี่ยเขาจะเสิร์ฟชาแทนน้ำเปล่าเสมอๆ โดยเฉพาะชาอู่หลง ซึ่งในชาอู่หลงนะคะ จะมีส่วนประกอบยอดเยี่ยมที่จะช่วยในการลดน้ำหนักได้ดีเลยทีเดียวละค่ะ สามารถเผาผลาญแคลอรี่นะคะ ได้ดีกว่าชาเขียวถึง สอง เท่า และในชาอู่หลงนะคะ ก็ยังมีสารโพลีฟีนอลค่ะ เจ้าสารตัวนี้นะคะ มันมีคุณสมบัติช่วยบำรุงเซลล์ต่างๆของร่างกายไม่ให้ร่วงโรยไปตามวัยชะลอความแก่ของวัยสาวได้อีกด้วย เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถมีหุ่นดีควบคู่ไปกับสุขภาพดีได้แล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของ Modess Update Trend ก็หมดลงแล้วค่ะ แต่กิจกรรมของเรายังไม่หมดเพียงแค่นี้กับกิจกรรม Modess K-pop to you ค่ะ ง่ายๆเพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ลงบนซองเปล่า Modess รุ่นใดขนาดใดก็ได้ แล้วส่งมาตามตู้ปนอที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ลุ้นชมคอนเสิร์ตนะคะ ที่จะมีศิลปินจากเกาหลีมาระเบิดความมันที่เมืองไทยอ่ะอยากรู้ไหมคะว่าเป็นใครอืมอุบไว้ก่อนดีกว่าค่ะ แต่รับรองว่าถูกใจเพื่อนๆแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณเพื่อนซีของนัตตี้ค่ะ ขอบคุณผ้าอนามัย Modess การปกป้องดีสบายกว่าค่ะ วันนี้นัตตี้ต้องไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน Trend หน้าค่ะ